สวัสดีค่ะเพื่อนชาว YouTube ทุกคนนะคะ เจอกับกระต่ายอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้กระต่ายจะมาแนะนำสูตรการ หมักผมที่ช่วยในเรื่องของการเร่งผมยาวนะคะ อุปกรณ์ก็นี่เลยค่ะ ไข่ไก่เจ้าเดิมของเรานั่นเอง แต่ว่าให้เราเดี๋ยวเราแยกออกมาเฉพาะไข่แดงเนาะ แล้วก็ น้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็ตามด้วยนี่เลยวิตามิน ตัวนี้จะเป็นวิตามินที่ช่วยในเรื่องของการเร่งผมยาว เดี๋ยวเราผสมเข้าไปด้วยนะคะ วิธีทำก็ง่ายๆเลยค่ะ อันดับแรกคือเรามาทำการ แยกไข่ขาวกับไข่ไก่ออกก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาเฉพาะไข่แดงนะคะ เรียงไปเลย เอาไข่ขาวออกมาก่อน จากนั้นค่ะก็ผสมนี่เลย เทเจ้าน้ำมันมะกอกลงไปเลยนะคะ น้ำมันมะกอกก็จะช่วยให้ผมของเราดูนุ่มชุ่มชื่นแล้วก็ดูเงางามด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนี่เลยค่ะ จะเป็นวิตามินที่ช่วยในการเร่งผมยาวนะคะ หาซื้อได้ตามพวกร้านที่ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับความงามนะคะ อันนี้จะซื้อมาอยู่ที่เม็ดละ 4 หรือ 5 บาทแต่ไม่แน่ใจนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็ทำการ บีบวิตามินนะคะ เร่งผมยาวลงไปเลย อาจจะ1หรือ2แคปซูลก็ได้นะคะ แล้วแต่เราสะดวกเลยนะคะ แต่ของต่ายผมไม่ค่อยเยอะมาก ตอนนี้ผมสั้นอยู่นะคะ ก็จะใช้แค่เม็ดเดียวนะคะ ส่วนไข่ไก่นะคะ เขาก็จะอุดมไปด้วยพวกวิตามิน A วิตามิน B แล้วก็วิตามิน E นะคะ ซึ่งรวมไปถึงพวกอาหารที่มันจำเป็นต่อเส้นผมของเรานะคะ เหมือนพวกแบบ กรดไขมันหรือว่าเลซิตินแบบนี้ค่ะ ก็จะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ ไข่ไก่นะคะสำหรับใครที่ผมยาวหรือว่าผมเยอะมากๆเราสามารถใช้ไข่แดงได้ถึง2ฟองเลยนะคะ แล้วแต่สภาพความเยอะของผมเนาะแต่ของต่ายแบบผมสั้นไงก็ใช้ฟองเดียวก็เอาอยู่แล้ว จากนั้นค่ะก็ให้เราไปทำความสะอาดผมนะคะ ไปสระให้เรียบร้อยพอผมหมาดๆนะคะ ก็ทำการแบบ เอาเจ้าตัวนี้นะคะ หมักผมไปเลยแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ20 นาทีก็ได้ค่ะ แล้วก็ถ้าใครมีเครื่องอบไอน้ำที่บ้านนะคะ สามารถใช้ร่วมกับเครื่องอบไอน้ำได้เลยนะคะ หรือถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ เราสามารถแบบมาร์กแล้วก็เอาผ้าขนหนูแบบว่าพันๆไว้ที่ศีรษะได้เลยนะคะ ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆสำหรับสาวๆที่ต้องการเร่งผมยาวนะคะ ก็คลิปนี้จบแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูคลิปมาเนาะสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามนะคะ สามารถกดติดตามได้เลยเนาะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่กระต่ายจะอัพลงทาง YouTube นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาติดตามกันว่าจะเป็นความงามเกี่ยวกับอะไรนะคะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ